เอามาเบิ่งอีกหนึ่งเรื่องครับพี่น้อง เอส เอ็ม อี ของเฮาครับส่วนหนึ่งคือเรื่องของการที่จะสร้างตลาดขยายโอกาสในการที่จะเฮ็ดธุรกิจนั่นเองทางสสวครับได้มีการจับมือกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ สวนสุนันทาครับได้มาโรดโชว์ที่อุบลราชธานีจัดงาน Thai SME GP Roadshow นะครับเพื่อที่จับมือกันเชื่อมโยงตลาดของภาครัฐและเอกชนที่จะสอดคล้องกันเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนั่นเองบริการ เอส เอ็ม อี ให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับนางทรงหลักวรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เปิดงาน Thai SME GP Roadshow อุบลราชธานีภายใต้โครงการเสริมสร้างความพร้อมให้ เอส เอ็ม อี ได้เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งานนี้ก็มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ของอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและก็อำนาจเจริญเข้าร่วมงานกว่าหนึ่งร้อยหน่วยงานเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างและส่งเสริมภาครัฐและก็ภาคเอกชนซื้อสินค้าจ้างงานให้บริการจาก เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนในระบบที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งมีการพบปะพบคู่ค้าที่เป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่รวมถึงให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจครับถึงกฎระเบียบที่ถูกต้อง การเจรจาธุรกิจและส่งต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ
โดยดอกเตอร์อภิรดีขาวเทียนนะคะรองผู้ว่าการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพิ่นได้บอกว่าปัจจุบันมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนในระบบจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หกร้อยสี่สิบห้า รายค่ะมีรายการสินค้าที่ขึ้นทะเบียนรวม หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสาม รายการโดยมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนได้รับการจัดซื้อจัดจ้างจากหน่วยงานภาครัฐที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีการจัดซื้อจัดจ้างรวม ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันหกสิบห้า ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดหก โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพิ่นได้บอกว่าสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีของเฮามีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในระบบ Thai SME GP แล้วจำนวน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ สถานประกอบการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ประกอบการเป็นคู่ค้าภาครัฐจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ราย มูลค่ารวมคือ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ มีความสำคัญที่จะซอยให้ขยายโอกาสให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในการเข้าสู่ตลาดภาครัฐและเอกชน เนื่องจากผู้ประกอบการในพื้นที่ที่มีจำนวนกว่า หกหมื่นห้าพัน ราย เป็นหลักฐานที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ส่วนใหญ่ประกอบกิจการร้านขายของชำ ร้านอาหาร ร้านค้าปลีก และการก่อสร้าง เดี๋ยวเฮาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
แต่ในปี หกสี่หกห้า เนี่ยตัวสัดส่วนเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยในปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าจุดห้า แสนล้านบาท ก็เรียกได้ว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ให้การตอบรับกับเรื่องของมาตรการนี้ แล้วก็พยายามที่จะซื้อจ้างนะคะหาสินค้าบริการที่มีคุณภาพจากผู้ประกอบการ
ใครจะเข้าให้พี่เข้าหรือ
เอส เอ็ม อี เนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็หวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยมาตรการนี้จะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อถือเป็นโอกาสที่จะเปิดโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของเรา ซึ่งเมื่อเขาเข้าถึงตลาดของภาครัฐได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาอาจจะเข้าสู่ตลาดของภาคเอกชนได้ เพราะจะเพิ่มความน่าเชื่อถือ เพิ่มในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานให้ดีขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งของมาตรการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนี้ค่ะ
ถ้า เอส เอ็ม อี มีเงินของภาครัฐช่วยเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ก็จะทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี สามารถเติบโต แล้วก็สามารถแข่งขันในกับธุรกิจอื่นๆได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการที่จะส่งเสริมให้ภาครัฐได้เข้าถึงธุรกิจของ เอส เอ็ม อี การจัดกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่นำผู้ผลิตผู้ประกอบการ หรือแม้กระทั่งธุรกิจ เอส เอ็ม อี มาพบกับหน่วยงานภาครัฐ และโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐก็คือเจ้าหน้าที่ที่เขาทำในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างโดยตรง เขาจะได้รู้ว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไร แล้วอะไรที่ไม่ใช่อุปสรรค แล้วอะไรที่เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วหน่วยงานภาครัฐก็ได้ประโยชน์ในการดำเนินการในตรงนั้นด้วยเราก็อยากเห็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี สามารถเติบโต แล้วก็สามารถเป็นธุรกิจที่เติบโตในแวดวงของธุรกิจ แล้วสามารถแข่งขันกับธุรกิจอื่นๆได้เป็นอย่างดี